ทีนี้มาต่อในพื้นที่จังหวัดสงขลากันบ้างนะครับ ทางตชด.43 ได้มีการออกลาดตระเวนพื้นที่ เจออุบัติเหตุรถกระบะตู้ทึบนะครับ เสียหลักพลิกคว่ำก่อนจะพบของกลางแอบขนบุหรี่เถื่อน 71 ลัง ด้านสรรพสานมิตปรับเงินผู้ต้องหาทั้ง 3 รายนะครับ เป็นเงิน 102 ล้านบาท วันที่ 9 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ พันตำรวจโทวิษณุชนอักษร ผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจ เปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่หมวดบริการเฉพาะกิจตชด. 4332 พร้อมเจ้าหน้าที่ได้มีการออกลาดตระเวนและเจออุบัติเหตุ เป็นรถกระบะตู้ทึบสีขาวทะเบียน 1 ทพเท่า สศาลา 9063 กรุงเทพมหานคร เสียหลักพลิกคว่ำบริเวณทางโค้ง เส้นถนนหาดใหญ่จะนะนะครับ ก่อนถึงด่านตรวจความมั่นคงควนมีด แถบอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาทำให้สินค้าภายในตู้ทึบเนี่ยกระเด็นกระจัดกระจายลงบนพื้นถนนเลย เบื้องต้นมีการไปตรวจสอบพบเป็นบุหรี่หนีภาษีจำนวนมาก เจ้าหน้าที่จึงได้มีการควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้ง 3 ราย มาที่หมวดบริการเฉพาะกิจนะครับตชด. 4332 เพื่อดำเนินการสอบปากคำที่มาที่ไปของบุหรี่หนีภาษีทั้งหมด จากนั้นได้มีการขนย้ายไปที่ฐานปฏิบัติการตชด. 43 นะครับที่หมวดบริการเฉพาะกิจตชด. 43 ตำบลคลองเปีย อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา พร้อมรถกระบะโตโยต้ารีโวสีขาวติดแครี่บอย ทะเบียน 2 ทพเท่าคอควาย 1337 กรุงเทพมหานครเป็นรถนำนะครับ ส่วนอีกคันเป็นรถกระบะโตโยต้ารีโวสีขาว ท้ายกระบะตีเป็นตู้ทึบ ทะเบียน 1 ทพเท่าสศาลา 9063 กรุงเทพมหานคร ซึ่งก็บรรทุกบุหรี่หนีภาษี ยี่ห้อจอห์นแบล็กนะครับ อยู่ในสภาพด้านหน้ารถทางซ้ายเนี่ยพังยับ ส่วนตู้ทึบอยู่ในสภาพพังเสียหายหลังคาเปิดนะครับ และสามารถตรวจยึดของกลางเป็นบุหรี่หนีภาษี ยี่ห้อจอห์นแบล็กได้อีกจำนวน 71 ลังอย่างที่บอกไปแล้ว 1 ลังเนี่ยมีบุหรี่จำนวน 50 แถว 1 แถวมี 10 ซอง รวมทั้งหมดแล้วเนี่ย 3,550 แถวนะครับส่วนผู้ต้องหาเนี่ยทราบชื่อ รายแรกชื่อนายคัมพีร์อภิปริญญาหรือท็อปอายุ 25 ปี อยู่บ้านเลขที่ 290-300 ถนนธรรมนูญวิถีอำเภอหาดใหญ่นะครับ จังหวัดสงขลา รายที่ 2 คือนายอิสยัม ดามูซอหรือบอลอายุ 27 ปี อยู่บ้านเลขที่ 9/2 หมู่ที่ 1 ตำบลกรงปีนัง อำเภอกรงปีนัง จังหวัดยะลา และรายที่ 3 คือนายนาทีเทพแซ่ฟู่หรืออังนะครับ อายุ 25 ปี เป็นคนขับรถตู้กระบะทึบนะครับ ที่อยู่เนี่ยอยู่ที่ถนนรอบตลาดตำบลแม่หวาดอำเภอทานโตจังหวัดยะลานะครับ ซึ่งเขาบอกว่าคนขับรถตู้กระบะทึบเนี่ยได้รับบาดเจ็บบริเวณหน้าอก เนื่องจากหน้าอกเนี่ยไปกระแทกเข้ากับพวงมาลัยนะครับ หลังที่รถไปชนกับเสาไฟฟ้าส่องสว่างขนาดใหญ่บริเวณล่องกลางถนนนะครับ ก่อนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยจะนำตัวส่งโรงพยาบาลจะนะเพื่อทำการรักษาต่อไป
จากการสอบถามนะคะนายคัมภีร์อภิปริญญาหรือท็อปอายุ 25 ปีเล่าว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมารถของเพื่อนคือนายอิวยัมดามูซอเกิดการแฉลบน้ำเสียหลักลงในคูเกาะกลางถนนโดยได้ค่าจ้างเที่ยวละ 500 บาทเดินทางไปส่งของในพื้นที่จะนะไกลสุดคือในพื้นที่เทพาแล้วแต่ตามระยะทางค่าจ้างจะเพิ่มขึ้นเป็น 700-800 บาทเพิ่งทำได้ในระยะ 1-2 เดือน เดือนละประมาณ 10-15 วัน ส่วนเพื่อนที่ได้รับบาดเจ็บนั้นอยู่ที่โรงพยาบาลมีอาการจุกที่หน้าอกส่วนรถตู้ทึบที่เกิดเหตุเป็นของรถของเท่าแก่นะคะนอกจากนี้นายคัมภีร์อภิปริญญาหรือท็อปอายุ 25 ปีเล่าอีกว่าได้รับคำสั่งจากเท่าแก่ให้ไปรับรถกระบะตู้ทึบพร้อมบุหรี่หนีภาษีซึ่งจอดอยู่ริมถนนโดยมีกุญแจรถเสียบติดเอาไว้บริเวณข้างปั๊มน้ำมันปตท.สาขานาหม่อมจากนั้นนำไปส่งให้กับลูกค้ารายย่อยในพื้นที่อำเภอจะนะทางด้านพันตำรวจโทฉลองบัวทองรองผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่ 43 ได้เปิดเผยนะคะว่าระหว่างที่เจ้าหน้าที่ตชด. 4332 ทำการลาดตระเวนพื้นที่ตามปกติได้เจออุบัติเหตุรถกระบะตู้ทึบเสียหลักพลิกคว่ำร่องกลางถนนในเขตพื้นที่รับผิดชอบจากนั้นหัวหน้าชุดได้ทำการสอบถามผู้ต้องหา2คนพบว่าเป็นบุหรี่หนีภาษีจากนั้นเจ้าหน้าที่จึงได้ควบคุมตัวพร้อมกับประสานเจ้าหน้าที่สัมปสานมิตรส่วนผู้ต้องหาอีก1รายได้ถูกนำส่งโรงพยาบาลเพื่อรักษาต่อเนื่องจากคนขับรถหน้าอกได้กระแทกเข้ากับพวงมาลัยซึ่งมีอาการเจ็บและจุกบริเวณหน้าอกหลังเจออุบัติเหตุซึ่งได้มีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่เฝ้าดูผู้ต้องหาแล้วส่วนทางด้านนายธีรเดชตรีรัตนนุกูลเจ้าพนักงานสัมปสานมิตรชำนาญงานเปิดเผยว่าในการจับกุมครั้งนี้ทางสัมปสานมิตรดำเนินการปรับเงินกับผู้ต้องหาทั้ง3คนคนละ 34 ล้านบาทรวมทั้งหมด 102 ล้านบาทซึ่งหลังจากนี้ก็จะประสานทั้งอำเภอทั้งตำรวจและตชด.ถ้ามีข้อมูลเชิงลึกจะเก็บซ่อนบุหรี่หนีภาษีก็จะร่วมกันปราบปรามต่อไปจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อกล่าวหา ร่วมกันและครอบครองและจำหน่ายก่อนนำตัวผู้ต้องหาทั้ง2รายพร้อมของกลางบุหรี่หนีภาษีส่งพนักงานสอบสวนสภ.ควนมีดเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ข่าวนี้ต้องบอกว่าเป็นอุทาหรณ์นะครับ การประกอบอาชีพอะไรก็แล้วแต่เลือกทำอาชีพที่สุจริตดีกว่าอันนี้คือเจ็บตัวแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วก็โดนตำรวจจับด้วย แล้วก็โดนปรับอีกด้วย
ใช่
แล้วก็ค่าปรับเนี่ยไม่น้อยเลยนะ
ไม่รู้ว่า
คนละ 30 กว่าล้านนะคุณ
ไม่รู้ที่ว่าเสียหลักนี้คือรีบจนคนเรามันมีอะไรเขาเรียกทำไม่ผิดไม่บริสุทธิ์ใจอะนะ
พอทำผิดไม่บริสุทธิ์ใจแล้วรนมีความรน
รีบรน
รีบรน
แล้วเนี่ยกรรมตามทันเลยนะต้องบอก